คุณนี่ชักจะมากเข้าไปทุกทีพูดสองแง่สามง่ามสองแง่สามง่ามให้คนเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายอย่างทั่วหน้าไอ้หลักคิดโง่ๆแบบนี้ว่าควายคิดไม่ได้เนี่ยนะครับไอ้นี่โคตรควายเลยผมจะบอกให้การชกใต้เข็มขัดแบบนี้เป็นถึงนายกมาถึงสองสมัยวันนี้เป็นพ่อนายกกลางตวาดพรรคร่วมไอ้พรรคร่วมเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกบุญธรรมไงหัดส่องกระจกดูที่ว่าพรรคเองก็มีแล้วทำไมคนอื่นเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดชอบไปด่ากราดพรรคอื่นหรือว่าคิดว่าใช้พรรคประชาชนว่าออกไปจะไปรวมกับพรรคประชาชนอย่างนั้นเห็นไหมการเมืองมันอ่านกันไม่ยากหรอกใช้อำนาจอะไรล่ะคุณเป็นใครคุณคือคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตคนที่ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานแล้ววันนี้ทวาดพรรคการเมืองเนี่ยนะครับอย่างกับลูกไล่ผมไม่รู้ว่าแต่ละพรรคจะคิดอย่างไรนะแต่ว่าแต่ละคนเขาไม่ได้เป็นลูกพรรคคุณคนที่เป็นลูกพรรคคุณอาจจะหงอคุณนะแต่ผมไม่เกี่ยวก็ฟาดคุณมาสองปีแล้วนี่แต่เพียงแต่ว่าคุณเอาฝีมือตกไงกระจอกงอกง่อยจริงๆผมจะบอกให้คุณขู่ใครก็ขู่ไปเถอะแต่ผมไม่กลัวคุณหรอกผมจะบอกให้ผมยังไม่ได้ขยับกับพี่น้องเขายังไม่ได้ขยับเรื่องเอกสารเลยนะที่ไปยื่นร้องคุณอะไรเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยทีนะผมก็นั่งจัดรายการนั่งวิพากษ์วิจารณ์โทรทัศน์บางช่องชวนไปก็ก็ออกไปก็วิพากษ์วิจารณ์ตามบริบทที่พึงจะวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาผมยังไม่ได้อยู่ในบทที่เป็นไปร้องอะไรใครตรงไหนทีนะแต่ไม่ได้หมายความว่าขาดกลัวว่ากลัวไม่ไม่ใช่ผมอยู่ในบริบทที่ว่านั่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับมันยี่สิบเก้าปีพูดกันมาหมดอาชีพหายกันไปไม่รู้เท่าไหร่นะอย่ามาล่อเนี่ยนะครับคนที่เห็นต่างไปตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยอะไรอ่ะเกตาโปพรรคนาซีอ่ะหรืออะไรนี่หรือหรืออะไรยุคไหนนี่ใครตรวจสอบไปเล่นงานเขาคุณเอาอำนาจอะไรไปสั่งปปงไปสั่งกรมสรรพากรอ่ะคุณใหญ่มาจากไหนสบายดีหรือเปล่าอ่ะคืออาการสติแตกแบบนี้เนี่ยนะครับหรือคุณไม่มั่นใจอะไรเพราะปากคุณแบบนี้ไงครับก็เอาดิ ไม่เห็นมีปัญหาเลย นะครับ ก็นั่นนะก็ห้าสิบห้าสิบเลยลองทำดิลองทำดิ เอากิติรัตน์เข้าคอรมอเลยลองทำ แวตสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาเอา ก็แน่จริงทำดิ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่ผมบอกว่าณวันนี้เนี่ยครับเรามีเพียงแค่กระบอกเสียงเล็กๆเพียงแต่ว่าเราไม่สยบยอมเท่านั้นเอง และพวกเวรตะไลเนี่ยนะครับไอ้พวกที่หอนรับเป็นทางไอ้ทนายปากหมาอยู่ตัวด้วยนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อไอ้เสียปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คืออย่ามาทำบอก หากินกับม็อบไปถามไอ้เจ้าของเงินคุณน่ะไป ว่าให้ผ่านผมว่า แค่นี้ก็รู้แล้ว เงินบริจาคจำนวนหนึ่ง นะครับแต่ว่าการชุมนุมอะเอา เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมนี่ถ้าไม่ไหวจริงไม่ไม่สุดจริงๆผมจะไม่พูดนะ แต่เห็นว่ามันมันค้ากำไรเกินควรนะ โอ้สนุกสนาน นะครับแม่คนดีๆทั้งนั้น นะครับประวัติครอบครัวดีทั้งนั้นนั่น คือมาทำเสอะ เพราะฉะนั้นผมก็บอกเลยว่าแต่ว่าผมให้มั่นใจสบายใจได้ นะครับว่า ผมนั้นเนี่ยนะครับไม่ชกใต้เข็มขัดใครอ่ะ คือถ้าอุ๊งอิ๊งเขาไม่มาเป็นนักการเมืองผมก็ไม่พูดถึงพูดแต่ทักษิณนี่แหละ แต่เขาเป็นนักการเมือง และเป็นนักการเมืองหมายเลขหนึ่งปัจจุบันเนี้ย แต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้นักการเมืองหมายเลข หนึ่งจุดห้า มันใหญ่กว่าทั้งนั้นไง นะครับตวาดได้ทั้งคอรมอ และไอ้พรรคร่วมมันเป็นลูกไล่เนี่ยครับของพ่อนายกไง
เออ คุณจตุพรคิดว่าการที่คุณทักษิณกล้าพูดอะไรแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะเขา เขาคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าหรือเปล่าคะ เหมือนแบบลูกไก่ในกำมือจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับพรรคร่วมในมือของคุณทักษิณนะคะ
คือผมว่าเนี่ยครับ คือถ้าไพ่เหนืออยู่ในมือเนี่ย เขาจะนิ่ง
อืม
รอรอ นะครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ในมือ
อืม
ไปพูดไอ้คนนะครับไอ้คนด่ากันทั้งเมืองแบบนี้
อืม
การแสดงแบบนี้เนี่ยนะครับมันมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายในนะ
ภายในตัวเขาหรือว่าภายในพรรค อ่า ร่วมรัฐบาลด้วยกันคะ
ก็ให้เห็นว่าภายในพรรค ใครมันจะชอบอ่ะ
อืม
ไอ้พวกนี้นะครับอายุห้าหกสิบกันทั้งนั้น เป็นรองนายกอ่ะเป็นรัฐมนตรี เขาไม่ได้มาเป็นลูกไล่นะ ก็ก็เป็นนักการเมืองเขาก็มาจากประชาชนเหมือนกันคุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นพ่อนายกมีสิทธิ์ไปด่าอะไรเขาอ่ะ ไปคำรามใส่อะไรเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
อืม
ผมดูว่าอาการไม่นิ่งไง
อืม
นะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับพอปปชใกล้เข้ามา อาการเดียวกับที่อุดรตอนศาลรัฐธรรมนูญนะ นะครับพอลงคือเราอ่านไพ่กระดานการเมืองนะ ถ้านิ่งนี่เงียบโดยธรรมชาตินะ คือหมายความว่าสถานการณ์มันนิ่งเรียบร้อยเนี่ย
อืม
มันจะคำรามใหญ่ให้คนหมั่นไส้ทำไม
อืม
นะครับถ้ามันทุกอย่างมันเรียบร้อยก็ ก็ตัวเองก็เงียบเงียบแล้วก็การเมืองก็รู้อยู่แล้ว นะครับก็เงียบแล้วก็เงียบแล้วก็รอด
อืม
เห็นไหมคนก็ไม่มีความรู้สึก
อือฮึ
ใครก็อ่านเป็น นะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่นิ่งไงไม่มั่นใจไง
อืม
นะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นไง
แล้วใช้คำแรงด้วยนะคะ ผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆ อยู่ก็อยู่ ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบมือออก ไม่ได้ต้องตรงไปตรงมา
เสียงปืนนัดแรกผมจะนำเลยทับเลยเสียงปืนนัดแรก สองแสนนัดก็ยังไม่มา ตายเป็นร้อยก็ยังไม่มา จนกระทั่งว่า นอกจากไม่มาแล้วก็บอกว่าที่พายเรือมาส่งอ่ะไม่ต้องตามมาหลังจากนี้จะไปเองแล้ว ที่หัวเรือโครมเข้าให้ เอาอะไรเอาอะไรสาระ เหมือนกลับมาเลี้ยงหลานขออนุญาตนะครับ ผมแก่แล้ว นี่ไงไอ้พวกนี้ไอ้พวกหัวหน้าพรรคร่วมเนี่ย เป็นหลานเหรอ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ใครก็มีความรู้สึก คือถ้าเป็นลูกพรรคเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่แต่ไม่พูด แต่เขาไม่ใช่ลูกพรรค เขาเป็นพรรคร่วมเขาคือหุ้นส่วน อยู่ดีๆเนี่ยครับพ่อของ ของประธานบริษัทมาชี้หน้าด่าเขานี่ได้อะ
เออ ถึงขั้นจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ขนาดนั้นเลยนะคะ
ต่อไป ต่อไปใครก็ใครก็มาชี้หน้าด่ากันได้ดิ และไอ้ไอ้พวกนี้เนี่ยครับเป็นทาสในเรือนเบี้ยไง เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนมันพกศักดิ์ศรีมา เพราะไม่ใช่ตัวเขาเขาก็มีประชาชนเนี่ย ว่าประชาชนนั้นเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาก็ เขาก็มีบริบทมีความคิดมีศักดิ์ศรีของเขาอะนะครับอาจจะไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้เหมือนกับทางนี้ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่า ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันเห็นร่องรอยแล้วแหละ นะครับเพราะว่าทุกเรื่องราว
อืม
อย่างที่ผมบอกก็พอไป ขนาดสัมมนาเนี่ยติดกับพื้นที่น้ำท่วมอะไม่ข้ามไปอะ
อืม ใช
นะครับ
่
อย่างแต่งชุดธีมสังสรรค์โอ้โห ลันลา
อืม
มันได้มันสนุกกันมากใช่ไหมคนไทยเนี่ย คนไทยไม่มีความรู้สึกอะไรกันบ้างอะ
อืม บางทีก็ดูแบบ <tsk> เหมือนเยาะเย้ยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
คือไม่อยากจะว่าจะเยาะเย้ยหรืออะไรแต่หมายถึงว่า คือเราผมไม่เคยเจอ นะครับการเมืองในลักษณะแบบนี้นะ เศรษฐาชั่วดีทีห่างเนี่ยเจอน้ำท่วมเนี่ยเขาต้องไปนะ นะครับ แต่ว่านี่นี่เราเราอยู่เราอยู่ท่ามกลางความประหลาดทางการเมือง แถลงผลงานเก้าสิบวันเป็นการแถลงนโยบายครั้งที่สอง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไปคำราม นะครับด่าพรรคร่วมลืมไปดูว่าพรรคตัวเองก็ขาด เห็นไหม พรรคตัวเองก็ขาดแล้วยังไงอะ
อืม
นะครับ ไปไล่ลูกตัวเองไหมหัวหน้าพรรค
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม การเมืองบางทีดูเหมือนว่าสงบเงียบ แต่ว่ามันก็ซ่อนเรื่องราวต่างๆกันเอาไว้มาก มันไม่ง่ายถึงขนาดว่า ใครจะทำอะไรก็ได้ นะครับและผมก็ดูอาการแล้วว่าเนี่ย มันเริ่มจะมีปัญหากันแล้วแหละ
อืม ทีนี้การที่คุณทักษิณบอกว่า นายกอิงเนี่ยเตรียมมอบกระทรวงการคลังศึกษาใช้บิตคอยน์ในภูเก็ต อันนี้น่าจะเป็นการเชื่อมโยงที่เขาพยายามจะทำดิจิตอลวอลเล็ตให้ได้ไหมคะ ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ใช่สกุลเงินคริปโตเคอเรนซี แต่อันนี้เหมือนเบิกเบิกทางอะไรบางอย่างไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ให้ดูระยะต่อไปว่า ว่าใครเนี่ยครับที่เล่นเรื่องนี้ แล้วก็ไปติดอยู่ในมือมาก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามอันนี้จึงไม่แปลกไง ธนาคารชาติมันคืออุปสรรคไง ที่เขายืนขวางเนี่ยนะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้กระทั่งการพูดล่วงหน้าก่อนเลือกตั้งอุดร เห็นไหมแจกเงินผู้สูงวัย นะครับ สี่ล้านคนเนี่ย ก็ปรากฏว่า กระทรวงการคลังก็มาขัด และก็ไปกำหนดแจก ก่อนเลือกตั้งนายกอบจรอบใหญ่